โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองรถกันครับ ว่า จะเป็นแบบไหน
ดูได้เลยตะบู
ก็ใช่ไง วีดแล้วเนี่ย วันนั้นมันไม่วีดเด้ วันนั้นไอ้เขาเรียกอะไรนะลิ้น มีปัญหา ร้องคาราโอเกะ
ทีมวัดเรือทำไมมันไม่มาประตู
เออทำไมประตูไม่มาเอาเด็กรถ เออ เอา
ปกติเรือใบโจรเลย
มีสูตรเหรอ ฮะ มีสูตรเหรอขับเป็นยังนี่
จบแล้วตอนนี้จบแล้ว
คันเร่ง คันเร่งแบบไหนเนี่ย
คันเร่งไฟฟ้า
ไม่มัน
สสตุออก
ตามมือไหมเอ้ยตามขาไหม
ตามเลย
ไปลองดูครับ
ไม่เรื่องทำไมต้องจับ จี พี เอส ทีมไหน จี พี เอส โทรศัพท์พ่อ
โอ้ยเขาเตรียมแล้ว <laughs> เขาเตรียมแล้วเนี่ย อ๋อตัวนั้นแข็งใช่ไหม
แค่ขับหกสิบเท่ากับ ไม่ จี พี เอส เก้าสิบ
ฮึใช่เหรอ
วิ่งหกสิบกว่านี่ จี พี เอส ร้องแล้วเนี่ย
เป็นไงนี่
โอเค ពីដើមมันเต้าเต้ไม่มีควันแล้วเนี่ยถ้าเราขับธรรมดา
มีไหมนี่
ไม่มี
เออมันต้องดึงงี้แม่
ถ้าแน่นอนวิ่งดีจะเมื่อเราเราทมเตาแท้ๆ
วันนั้นนี่เออ
มันเตาเต้
เออ เหมือน เหมือนคนแบบ ต้องดันดันช่วยอ่ะ นี่เกียร์อะไร
เกียร์สามจะหลดอีก ใส่ดัก ตังเสกเตา
แตะคันเร่งนิดเดียวนั่นนะ ฮะแตะปลายนิดเดียวนั่นน่ะ
เพิ่มที่อีก
โอ้วันนั้นไม่ใช่อย่างนี้เลยเด้ อู้ดูแกไปวะ
เตาแท้โอ้เราเราเรียว
<laughs> ดูแกไปวะโอ้โหยตะลุ่มเลย จบยังท่านี้
จบแล้ว
ไม่มีใครไล่ทันนะ ดูอ่ะอู้ ไม่ต้องหยอดครับ ถ้าเราหยอดหลุม ป๊าดดูแกไป เครื่องเก่านี่มันเป็น
หก เอ็ม เจ็ดศูนย์
หก เอ็ม เจ็ดศูนย์ นะครับ
สามแปดศูนย์แต่มัน
ดึงอย่างนี้ไหม
ค่อยๆไปค่อยๆคลานแต่ปลายมันก็ไปเรื่อยๆนะ
อันนี้คือจากสัมผัสจากเครื่องตัวเดิมนะครับ เครื่องตัวเดิมนี่ใส่มาได้กี่เดือน
สองปี
สองปี วิ่งออกยังไงนวงนวง
ก็ร้อยกว่าเหมือนกันแต่มันค่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆไต่ใช่ไหม
อันนี้มันตืดเลย
อันนี้ตืดเลยติดตีนเลย
เหมือนวีโก้เหมือนรถตู้เลย
รถตู้ยังยังไม่เท่านี้
เหมือนเหมือนรถวีโก้ remap นะถ้าเครื่องธรรมดามันไม่พุ่งขนาดนี้
ใช่ครับเหมือนวีโก้ remap แกบอกโอ้โห นี่เราจะไปทางไหนเอาซ้ายดีกว่า ไปเส้นสองสี่เลย
ลองดูสักนิดหนึ่ง
ถูกไหมนี่สายไฟนี่
น่าจะเสียง
พอดีเลยไหมถ้ารถแห่ผมโดนแล้วเนี่ย
ใช่สูงรถแห่สูงมาก
อันนี้กี่เม็ดสี่เม็ดไหม
สี่สี่เมตรยี่สิบครั้งมันถงลมดันแล้วปล่อยตัวล้อ
เว้โทรศัพท์นี่โหลเอออะไรนะเอาเลยเอาเลยเออเออเออโอเคอืมอืมอืม
โอเคแล้ว
เอาแค่นี้ปากำลังอัดคลิปอยู่แค่นี้แหละนี่กำลังลองรถอยู่แป๊บนึงอืมอืมพอดีเจ๊จ๋าโทรมาครับเพราะว่าน้องตังจะได้ย้ายเข้าห้องพิเศษหรือเปล่าก็ดูก่อนนะครับสู้ๆครับวันนี้เราก็น้องตังยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยเลยมาลองรถดูก่อนอันนี้รอบสิบวิ่งอยู่ที่หกสิบ
จี พี เอส เท่าไหร่
จี พี เอส เท่าไหร่ จี พี เอส แปดสิบแล้วครับแปดสิบเจ็ด
ระบบนี่เก้าสิบแล้ว จี พี เอส มันเกินแล้ว
รองแล้ว จี พี เอส รองแล้วเก้าสิบปาดรอบอยู่ที่พันห้าครับพันห้าวิ่งอยู่ร้อยสิบร้อยร้อยร้อยสี่ ควันไหม
เออควันนิดหน่อย
ไม่ลองลองดูช่วงนี้ควันไหม ช่วงเรากดเฉยๆลองเลี้ยงคันเร่งดูดิ ลองเลี้ยงคันเร่ง เออเลี้ยงเงี้ยค่อยๆเลี้ยง อ่าค่อยๆเลี้ยงกดไปกดกดค่อยๆกดนิดๆไม่มีควันนะ แต่ถ้าลองกระแทกคันเร่งดูนั่นเป็นลูก บาทร้อยสิบ ได้ยินแต่เสียงลม
ยังไม่ได้ปิดตรงนี้
เดี๋ยวเราไปลองถนนเส้นใหญ่ดูนะครับ
ไปจอดดู
เดี๋ยว
อินเตอร์ก่อน
จอดดูอินเตอร์ก่อน
เหมือนว่าท่อจะหลุดอีก ไม่ดูก่อน เวียเทอร์โบปกติแม่ง
ใช่
ตัวมันจะหลุดแล้วไปแก้ไขใหม่นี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 ่ นี่
มันจะดึงเลย
อ่า ถ้ามันไม่หลุดมันไปแน่นอน
ห้าสิบเอ็ดแล้วดูเลย
ท่ออินเตอร์มันสั้นเนาะ มันต้องเอายาวใส่เข็มขัดสองตัวเลย
ใช่
นี่
เมื่อกี้หลุดแสดงว่าหลุดตั้งแต่ออกจากบ้านน่ะ
มันมันโยกแรง
นั่นแหละ
นี่ไม่มีควันเลย เป็นสบายเลย
ลองกดดูดิกดดีดิ เนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บไม่มีเลยเมื่อกี้ท่ออินเตอร์หลุด กดเลยมีควันอ่ะ เก้าสิบเอ็ดแล้ว กำลังขึ้นวันเวแล้วครับตอนนี้ ขึ้นวันเวแล้วครับ
ได้ทีมกี่เพชร
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสอง
โอ้ยแต่นี่ไม่มีใครขับเนาะ
โอ้ขวาเลย
พ่อพอแล้วกระจกกระจก
ร้อยสาม
พ่อกระจก
ไหน
กระจก
เออจบแล้วเลย
ร้อยสาม เกือบร้อยสี่อ่ะ
ไม่ถ้าเหยียบไปเรื่อยร้อยห้าร้อยหกสิบ ไม่เคยมี
ไม่เมื่อกี้ขึ้นร้อยร้อยสามแล้วเมื่อกี้อ่ะ
รถอีกแล้วท่อรถอีกแล้ว
ควันเลยใช่ไหม
ร้อยสามสี่
เมื่อกี้อ่ะ
พอแล้วเนาะ
พอแล้วรู้เรื่องแล้ว
โอ้ รู้เรื่องจนกระจกแตก
ใช่เหรอ กระจกแตกดิ
ไหน
นั่นน่ะ
มันแตกนานแล้ว
ไม่เมื่อกี้พ่อคนนี้อ่ะคนละที่
กระจกแตกต้องเอาเปลี่ยนกระจกใหม่แล้ว โอ้ จบแล้วครับ
เออเตือนเท่านั่น ขึ้นตามทางเลย อินเตอร์น่าจะไม่แน่น
ถูกใจยังนี่
พอแล้วแค่นี้
ฮะ
โอเค
ขึ้นเขานี่
ไม่ต้องห่วง ไป
ดูอ่ะแกไปดูแกไปวะ ดูแกไป โอ้ฟังแต่เสียงเทอร์โบ โอ้ดูรอบ ใจอ่ะผมอยากให้สายวัดบูทด้วย เจาะลากสายวัดบูทมาจากนู่นเลยอ่ะ
ยกข้างเดียวนั่นเอง โอเคนี้พอแล้วเดี๋ยวคนส่ง เขาจะว่าว่าเรารอเฉยๆไม่ได้มีผู้โดยสาร
เนี่ยนี่ยืนพื้นนะเนี่ย ร้อยร้อยสิบ
เดี๋ยวหาที่กลับรถข้างหน้านู้นเนาะ
นี่นี่นี่
ไม่ทัน
ได้
ถ้าเบรกเรงมันจะเหม็นเพราะเบรก
โอ้
ทำแต่เทอร์โบให้ดีก็จบแล้ว เขาทำแต่อินเตอร์ โอ้
ทำเหลือแค่อินเตอร์แค่นั้นครับ
ไม่เคยไม่ ไม่เคยขับเร็วขนาดนี้นะเครื่องเก่า
ถึงไหม
เครื่องเก่ามันใช้เวลานานมาก
กว่าจะขึ้น
อันนี้มันสั่งได้โอ้ยอันนี้ก็แรงพอนะ พออินเตอร์น่าจะ เริ่มอ้ายแล้ว
เพราะว่าส่ง จี พี เอส ให้เชี่ยวชาญดู
ไหน หนู save ไว้ด้วยเหรอ
อ่าอันนี้อันนี้มันจะเซฟไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถไปไปดูโซ่อินเตอร์นิดนึงนะ
ความเร็วสูงสุดมันจะขึ้น
ความเร็วสูงสุดนะครับ นี่ครับ ร้อยสามสิบสี่
ขนาดยังเพิ่งครึ่งคันเร่งเอง
ถ้าเต็มไม่ใช่ร้อยห้าร้อย
ยังไม่เต็มนะเนี่ยยังไม่สุด
เหลือเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวใครสนใจนะครับจะวางเครื่องนะครับก็สอบถามกันได้นะครับศูนย์แปดสามสองหกสี่ห้าห้าสี่หนึ่งนะครับ ทีมงานวัตถุไปไวครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายถูกใจเจ้าของรถแล้วครับ บ๊ายบาย